สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวในแวดวงการเงินนะคะปกติเวลาเราพูดถึงธนาคารเนี่ย เราก็จะนึกถึงแค่ที่ฝากเงินกู้เงินใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า สถาบันการเงินบางแห่งเนี่ยอาจจะมีบทบาทมากกว่านั้น ถึงขั้นที่อาจจะร่วมกำหนดทิศทางเศรษฐกิจโลกได้เลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะค่ะ เรื่องของ Goldman Sachs จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของผู้อพยพคนหนึ่ง สู่การเป็นผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลมากๆ ในระดับโลกค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยย้อนไปปี 1869 เลยนะ มีผู้อพยพชาวเยอรมัน ชื่อมาร์คัสโกลแมนเขามองเห็นช่องว่างทางธุรกิจในนิวยอร์ก ตอนนั้นธนาคารใหญ่ ๆ เขาสนใจแต่ลูกค้ารายใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ แต่มาร์คัสโกลแมนเนี่ยเขาเริ่มจากการซื้อขายสิ่งที่เรียกว่า commercial paper
อ๋อ ไอตัวตั๋วสัญญาใช้เงินระยะสั้นที่เคยได้ยินน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตั๋วระยะสั้นให้กับพวกพ่อค้ารายย่อย ที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นการสร้างเครดิตสร้างความไว้วางใจกับคนตัวเล็กๆ ก่อนนะครับ
โหหาช่องว่างเก่งจริง ๆ นะคะ แล้วจากคนเดียวเนี่ยขยายเป็นธุรกิจครอบครัวได้ยังไงคะ
เขาก็ดึงคนในครอบครัวเข้ามาช่วยครับ คือปี 1882 เนี่ย ลูกเขยแซม u เอลซาร์กก็เข้ามาร่วม แล้วต่อมาอีกไม่กี่ปี ปี 1888 ก็มีลูดวิกเดรฟุสซึ่งเป็นลูกเขยอีกคนหนึ่ง ก็กลายเป็น Goldman Sachs Co อย่างที่เราคุ้นเคยกัน คือยุคนั้นเนี่ย การใช้เครือข่ายครอบครัวมันสำคัญมากนะ มันคือเรื่องความไว้ใจ ซึ่งเป็นหัวใจเลยของธุรกิจการเงิน
อืม เข้าใจเลยค่ะ แต่มีแค่เครือข่ายครอบครัวที่แข็งแกร่งอย่างเดียวคงไม่พอใช่ไหมคะ เขาต้องหาทางสร้างความแตกต่างด้วย อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Goldman Sachs โดดเด่นขึ้นมาล่ะคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือการขยับตัวเองครับ จากแค่ซื้อขายตั๋วสัญญาเนี่ยมาเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างบริษัทที่ต้องการเงินทุนกับนักลงทุนโดยตรงเลย อันนี้คือการก้าวเข้าสู่โลกของวาณิชธนกิจ คือ investment banking แบบเต็มตัว แล้วก็ตามไปด้วยนวัตกรรมที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการทำ IPO ครับ
การนำ Sears เข้าตลาดนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ใช่เลยครับ ปี 1906 การนำบริษัท Sears Roebuck and Company เข้าตลาดหุ้นเนี่ย โอ้โห มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนกับการปฏิวัติวิธีการระดมทุนของบริษัทใหญ่ ๆ เลยก็ว่าได้ แล้วมันก็เปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อยๆ ทั่วไป เข้าถึงหุ้นของบริษัทดีๆ ที่เมื่อก่อนอาจจะเข้าไม่ถึง อันนี้แหละครับที่มันสร้างพิมพ์เขียวให้การเติบโตแบบก้าวกระโดดของบริษัทอเมริกันในยุคต่อๆมาเลย ชื่อเสียงของ Goldman Sachs ตอนนั้นคือดังไปทั่ว Wall Street เลยครับ เขายังขยายไปยุโรปด้วยนะ ไปจับมือกับ Klein Watsons
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็มีหลักการที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า long term greedy เนี่ยมันคืออะไรคะ
อ๋อ ใช่ครับ long term greedy คือมันสะท้อนวิสัยทัศน์ของเขานะครับ คือไม่ได้มองแค่กำไรแบบฉาบฉวยระยะสั้นๆ แต่มุ่งเน้นการสร้างความมั่งคั่ง สร้างอิทธิพลในระยะยาวมากกว่า มันคือการเข้าใจว่าความอดทน การบริหารความสัมพันธ์ที่ดี การจัดการความเสี่ยงอย่างฉลาดเนี่ยสำคัญกว่า เป็นกุญแจสู่การเติบโตที่ยั่งยืนในโลกการเงินจริง ๆ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่พอเจอของจริงอย่างวิกฤตการเงิน The Panic of 1907 ตอนนั้นเป็นยังไงคะ หลาย ๆ ที่น่าจะแย่เหมือนกัน
ใช่ครับ หลายที่แย่มาก แต่ Goldman Sachs เนี่ยไม่ใช่แค่รอดนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ กลับแข็งแกร่งขึ้นด้วยซ้ำไป คือในขณะที่สถาบันการเงินหลายแห่งต้องพึ่งภารัฐ หรือบางทีก็ล้มไปเลย แต่ Goldman Sachs เขายืนหยัดได้ด้วยฐานทุน ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีที่สร้างมา และที่สำคัญกว่านั้นอีกนะครับ คือวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้ Goldman Sachs เริ่มเข้าไปมีบทบาทให้คำปรึกษาแก่รัฐบาลด้วย
ให้คำปรึกษารัฐบาลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในการปฏิรูประบบการเงินนี่คือจุดเปลี่ยนเลย คือเปลี่ยนความโกลาหลให้กลายเป็นอำนาจ เป็นอิทธิพลที่จับต้องได้มากขึ้น
โห จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนเป้าหมายเขาเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่เป็นส่วนหนึ่งของระบบ แต่เริ่มมองถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกแบบระบบเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ มองภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลย พวกเขาขยายบทบาทไปสู่การลงทุนโดยตรงมากขึ้น การให้คำปรึกษาเชิงกลยุทธ์ และที่สำคัญมากๆ คือ การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้กำหนดนโยบาย คือเริ่มเข้าใจแล้วว่าการได้เข้าไปอยู่ในห้องที่มีการตัดสินใจเนี่ย มันอาจจะสำคัญกว่าการมีเงินเยอะที่สุดด้วยซ้ำไป เริ่มเข้าไปมีอิทธิพลต่อทิศทางนโยบายสาธารณะแล้วครับ
ซึ่งก็นำมาสู่ภาพที่เราเห็นกันในยุคหลัง ๆ ใช่ไหมคะ ที่อดีตผู้บริหารระดับสูงของ Goldman Sachs หลายคนเลย ได้เข้าไปนั่งในตำแหน่งสำคัญสำคัญของรัฐบาลสหรัฐ โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีคลัง
ใช่เลยครับ ชัดเจนมาก ชื่ออย่างเฮนรี่พอลสันโรเบิร์ตรูบินหรือสตีเวนมนูชินเนี่ย ทุกคนเคยเป็นระดับCEO หรือผู้บริหารระดับสูงที่ Goldman Sachs มาก่อนทั้งนั้น ก่อนที่จะไปเป็นรัฐมนตรีคลัง โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตสำคัญอย่างวิกฤตซับไพรม์ปี 2008 ที่พอลสันเป็นรมวคลังเนี่ย บทบาทของเขากับ Goldman Sachs เดิมก็ถูกพูดถึงเยอะ เรื่องนี้แหละครับที่ทำให้เกิดคำวิจารณ์ หรือบางทีก็เป็นฉายาไปเลยว่า Government Sachs
Government Sachs
ครับ มันสะท้อนถึงอิทธิพลที่สถาบันนี้มีต่อการกำหนดนโยบาย คือไม่ใช่แค่ผู้เล่นในสนาม แต่เหมือนเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการเขียนกติกาด้วยซ้ำไป
การเข้าไปมีบทบาทใกล้ชิดกับรัฐบาลขนาดนั้นมันก็เปิดช่องให้ถูกวิจารณ์เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนได้ง่ายเหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ เป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามตลอดเวลา คือการมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับอำนาจรัฐเนี่ย มันก็มาพร้อมกับคำถามเรื่องความโปร่งใส เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Goldman Sachs แล้วก็สถาบันการเงินใหญ่ ๆ อื่น ๆ ด้วยนะครับ ต้องเผชิญอยู่ตลอด
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ สรุปแล้วเส้นทางของ Goldman Sachs ก็คือ การเดินทางจากร้านค้าเล็กๆ บนถนน Pine Street สู่การเป็นสถาบันการเงินระดับโลก ที่ไม่ใช่แค่ทำธุรกรรมธรรมดา แต่มีส่วนในการออกแบบภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจโลกเลยทีเดียว
ใช่ครับ จากผู้อพยพที่ค้าตั๋วสัญญา กลายมาเป็นตระกูลที่เปลี่ยนโฉมหน้าการเงินโลกได้ ผ่านนวัตกรรมอย่าง IPO ผ่านการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วก็การเข้าไปมีบทบาทในระดับนโยบาย สิ่งนี้มันชี้ให้เราเห็นนะครับว่าอำนาจที่แท้จริงในโลกการเงินเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การมีสินทรัพย์เยอะๆ แต่คือความสามารถในการควบคุมทิศทางการไหลเวียนของเงินทุนต่างหาก
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันมาวันนี้นะครับ ว่าทุกวันเนี้ยระบบเศรษฐกิจที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นระบบที่เรามีส่วนร่วมในการควบคุมจริง ๆ หรือว่ามันเป็นระบบที่สถาบันอย่าง Goldman Sachs ได้ออกแบบโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วกันแน่